ไฮโปรตีนนะครับผมที่ลูกเพจบางคนเนี่ยเสริมเมื่อหลังเล่นเวทเสร็จเนี่ยจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่กันบ้าง ลูกเพจเคยดูกันไหมวันนี้นะครับหมออาหารจะพามาดูเอง ตัวเป็นนมรสคาราเมลนะครับผมจะให้คาร์โบไฮเดรต ยี่สิบ กรัม น้ำตาลอยู่ที่ แปด กรัม ตัวนี้คาร์โบไฮเดรตสูงน้ำตาลสูงเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นรสช็อกโกแลตคาร์โบไฮเดรตจะเหลืออยู่ที่ สิบสี่ กรัม น้ำตาล หก กรัม ตัวนี้ก็ลดลงมาหน่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นนมถั่วเหลืองผสมรสช็อกโกแลตนะครับผมให้คาร์โบไฮเดรต สิบหก กรัม น้ำตาล หนึ่ง กรัม ตัวนี้น้ำตาลต่ำแต่ก็ยังมีคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นน้ำเต้าหู้คาร์โบไฮเดรต สี่ กรัม น้ำตาล ศูนย์ กรัม สูตรไฮโปรตีนตัวนี้น่ารับประทานครับผมเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตต่ำ นมรสกล้วยนะครับผมคาร์โบไฮเดรต เก้า กรัม น้ำตาล สี่ กรัมครับ อันนี้ก็สามารถทานได้นะครับผมคาร์โบไฮเดรตไม่สูงมาก ต่อมานะครับอีกตัวเนี่ยก็เป็นรสมัทฉะคาร์โบไฮเดรต สิบเอ็ด กรัม น้ำตาล ห้า กรัม อันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ เทียบเท่ากับข้าวประมาณครึ่งทัพพีครับผมเลือกกันให้ดี